โอ้ท่านผู้ชม มาสุดจัดครับงานนี้ ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA Trucks by ทินทวนิช ฝนตกไม่ใช่อุปสรรคครับ งานหลักต้องเสร็จ มา รถหน่วยงานครับพี่หารใจถึง สุดๆงานนี้ ถามมาลื่นไหม สุดๆเลยล่ะความลื่น สามหกศูนย์พี่ใหญ่ครับนำทีมมาก่อนเลย โอ้ เราใจแน่งานนี้ ดูซิว่าอะไรจะเกิด นี่ ออกได้ไหมนั่นน่ะ เอ้า สามหกครับตัวเบาหน่อย จะปลิวไหม โอ้ยสาย burn สาย burn เอาดิบแล้วดิบแล้ว โอ้โห ไม่มีอะไรที่ทหารไทยทำไม่ได้ครับ ขอให้ใจสู้ โอ้สุดซอยสุดซอย ถอยลึกสุดใจเลย ทหารพัฒนาหน่วยห้าสองครับ ฝนพรำพรำพี่ก็ทำงาน ฝนมาหนักพี่ก็ยังสู้ แม่ ภาระบทบาทหน้าที่ ไป sany ครับ ดึงดินให้ เนี่ยเขาบอกว่ามีตัวช่วยครับผู้ชม ก็เลยบอยัน ไป เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับคันนี้ หลง เอ็ม หก สองหกศูนย์ มาดูมาดูมาดูช็อตตีนตรงนี้ผู้ชม สวบ โอ้คันนี้ไม่สลิป ไอ้ยะ ได้อ่ะ อ่ะผ่านไปครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปเจอไปเจอกันในคลิปหน้าครับผู้ชม ลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย